สวัสดีคนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ขึ้นให้ตรงนี้นะจ๊ะ พิมพ์ภาษาไทยทักมาได้เลยเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ช่วงนี้ดวงไม่ได้แย่อะไร ดวงดีและมีเรื่องให้ต้องเดินทางการเดินทางอาจารย์ขอทำนายเป็นสองกรณี หนึ่ง เดินทางค้นหาความฝันเสาะแสวงหาความสุขความสำเร็จ แสวงหาตัวตน บางคนน่ะ เกิดมามันต้องมีฝันใช่ไหมล่ะ ตายชาตินี้ต้องทำให้ได้ ต้องประสบความสำเร็จกับสิ่งที่หวัง เพราะฉะนั้นใครจะมองว่าเราดื้อรั้นช่างเขา นี่คือความฝันของฉันจ้ะ เธออย่ามาดูถูกความฝันของฉันนะ อารมณ์นี้ ชดใส่ค่ะคุณมีโอกาสได้รับข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ The World โอกาสความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจริงจังกับตัวเองนิดนึง แล้วชัดเจนกับความฝัน ทำมันได้ ทำมันสำเร็จ วงเล็บ ขอให้เป็นความฝันที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เห็นไหมไพ่ตาช่างเนี่ย อ่ะ ระมัดระวัง ทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎกติกากฎระเบียบมารยาทและข้อกฎหมาย ได้ได้ขึ้นลงขึ้นศาลนะ ดูดีๆกับอีกอันนึงเดินทางท่องเที่ยว ใครจะขึ้นเขาขึ้นดอย ใครจะไปนอนพักผ่อนชายทะเลก็ไปเถอะ หาความสุขใส่ตัวบ้าง ช่วงนี้อยู่ดีกินดี เพราะฉะนั้นสุขภาพกายดี สุขภาพใจดี ชีวิตก็มีความสุข เพราะการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ขอแค่คุณปฏิบัติตามกฎตามกติการักษามาตรฐานให้ได้ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนสนับสนุนส่งเสริมแต่บางคนอาจจะได้เดินทางไกลนะ บางคนเขียนยงเขียนย้ายเนี่ยอาจจะได้ย้ายไปที่ไกลๆนะ ก็ถ้าโอเคมันก็ดี เพราะว่าดูแล้วสังคมสภาพแวดล้อมก็ไม่ได้แย่ ส่วนคนที่จริงจังกับชีวิตมากไป ช่วงนี้ก็พักบ้างนะ ประสาทจะกิน บางทีจริงจังกับทุกๆเรื่องไม่ได้ ความสุขมันไม่มีมาตรวัดนะ ความสุขอยู่ที่ใจ เครียดมากเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกนะ ต้องระมัดระวังด้วย กินให้อิ่ม นอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอนะ ธุรกิจธุรกรรม ทำด้วยความรอบคอบ ใครจะดีลอะไรกับใครผลประโยชน์ต่างๆ ดูตกลงให้ดี ก่อนเซ็นอะไรไปอ่ะ ดูให้เรียบร้อย ย้ำนะ ข้อกฎหมายนะ ดูให้เรียบร้อยด้วย ส่วนใครจะกู้หนี้ยืมสินก็อยากจะกู้ใช่ไหมล่ะ มีโอกาสกู้ได้ มีคนช่วย ว่างั้นเถอะ บางคนบอกอาจารย์หนูอยากได้บ้าน ปีนี้หนูจะได้บ้านได้รถไหมเนี่ย ลองดูช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย มีโอกาสได้รับข่าวดี เพราะฉะนั้น แฮปปี้และมีความสุขทำได้ เป็นหนี้ แต่มันมีสินทรัพย์เป็นชิ้นเป็นอันมั่นคง ก็ถือว่าใช้ได้ อาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการกิน กินเยอะ แล้วก็รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ไม่เป็นอะไรอ้วนลงพุงก็สวยดีก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธสบายสบาย แล้วช่วงนี้มีดวงนารีอุปถัมภ์ คนช่วยเหลือเอื้ออาทร แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อหวยเนี่ย ดวงวันพุธซื้อลอตเตอรี่นะ เพราะไพ่ขึ้นแบบนี้ต้องเป็นลอตเตอรี่เท่านั้นถึงจะมีโชคมีลาภ เลขมงคลคือเลขแปด แล้วก็เลขเก้า สีมงคลคือสีแดงนะคะ บางคนอาจจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางก็ได้ใครจะไปรู้ คนวันพุธช่วงนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์ แสดงว่าเงินไม่ติดขัด แล้วอาจจะมีเรื่องของการถูกหวยอ่ะ เพราะมันเป็นไพ่ที่เกิดกับการเฉลิมฉลองนะ แล้วช่วงนี้ใครมีข่าวดีมีงานมงคลก็ตามนั้น อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วย สิ่งที่รอคอยมานานอ่ะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ โล่งอกโล่งใจ ความรัก อาจารย์ขอให้ถามตัวเอง แล้วก็ตอบตัวเองนะ ใช่หรือไม่ใช่ คนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันดีเลิศประเสริฐศรีมันดีพร้อม แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็พิจารณาเอาว่าจะเอายังไง ความรักตอนนี้ไม่ได้แย่ เขาก็ดูช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมเอื้ออาทรกันดี ความหมายไม่ได้มีอะไร แต่บางครั้งคุณรู้สึกว่าเขาก็ดีนะคะอาจารย์ แต่หนูรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ อ่ะ อันนั้นก็คิดเอาเองนะ สำหรับคนที่โสด คนโสดอาจจะได้พบรักจากการเดินทาง ถ้าไม่เรื่องเยอะเรื่องมาก ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หานางฟ้านางสวรรค์หาเทพบุตรเทพธิดาเนี่ย ก็มีโอกาสจะได้เจอใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นความรักที่เกิดจากความใกล้ชิด ช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้ออาทรและดูแลก็ได้ สุขภาพน้ำหนักตัวขึ้น เบาหวานความดันหัวใจโรคตับโรคไต มาครบนะ คนวันพุธมาเป็นแพ็กเกจนะ เบาหวานความดันหัวใจตับไตมาครบ ดังนั้นตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงสักหน่อย เทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่ติดขัด และประการสุดท้ายนะ ทำบุญที่เกี่ยวกับการถวายอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มเน้นไปที่เรื่องของอาหารสดก็แล้วกันช่วงนี้ ดวงดีไม่มีปัญหาดูดวงส่วนตัวทักมา เฟซ เฟซบุ๊ก ส้มมะพยากรณ์ค่ะ